กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PC Channel นะครับ ช่องที่จะมาแบ่งปันทริคในการออมหุ้นหรือว่าในการเก็บเงินต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆชาว PC Channel ได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอ 10 ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับผม ในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู การเข้าซื้อหุ้นในราคาที่เหมาะสมนะครับ ของกลุ่มแบงค์ใน EP 4 ครับผม โดยเราจะมาดูกันว่า หุ้นตัวไหนนะครับที่มีราคาเหมาะสมที่สามารถซื้อได้ในช่วงโควิดนะครับผม ในวันที่ผมอัดก็คือวันที่ 22 มิถุนายน 2563 นะครับ ในวันที่ หุ้นกลุ่มแบงก์ ปรับตัวลดลงกันทุกตัวนะครับ ทำให้กลุ่มแบงก์ติดลบลงอย่างมากนะครับผม เนื่องจากธนาคารกลางแห่งประเทศไทยนะครับ สั่งให้กลุ่มแบงก์นะครับ งดจ่ายปันผลนะครับ และก็งดการซื้อหุ้นคืนนะครับ ทำให้กลุ่มแบงก์ปรับตัวลงอย่างมากนะครับ จึงเป็นโอกาสนะครับในการ เก็บหุ้นในระยะยาวนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเก็บหุ้นในกลุ่มแบงก์ก็ โอกาส ในวิกฤตยังมีโอกาสนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากเก็บหุ้นในกลุ่มแบงก์ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับการ เข้าหาซื้อหุ้นในราคาที่เหมาะสมนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปชมได้เลยนะครับ เชิญครับผม
มาดูหุ้นแรกของเราในวันนี้เลยครับผม ก็คือ หุ้น BAY นะครับ สังเกตนะครับผม ในกราฟแท่งสูงสุดก็คือ PE 12 เท่านะครับ ด้านขวาคือช่องตารางก็ เป็นราคาที่เหมาะสมก็คือ 46 บาทนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ราคาที่ 23 บาท 30 นะครับ ก็ อยู่ประมาณ 6 เท่านะครับผม ก็ราคาเหมาะสมก็สามารถซื้อได้นะครับ ในการเก็บในระยะยาวนะครับผม ส่วนต่อไปก็คือ BBL นะครับ PE ที่เหมาะสมก็คือ 10 เท่านะครับ ราคา เหมาะสมก็คือ 180 บาทนะครับ ตอนนี้ BBL อยู่ที่ 105 บาทนะครับผม ก็สามารถซื้อได้นะครับ ใน PE 6 เท่านะครับผม ต่อมานะครับก็คือ CIMBT นะครับ ขออภัยที่อ่านหุ้นผิดนะครับ พอดีผมไม่รู้จัก ก็ เลือก PE นะครับ PE ก็คือ 0.50 นะครับ PE ที่เหมาะสมในราคา 0.62 บาท ตอนนี้ก็ราคาปัจจุบันก็คือ 0.61 ก็สามารถซื้อได้นะครับ ราคาเหมาะสมตอนนี้ ต่อไปครับผม ก็คือ หุ้น K-Bank นะครับ
PE ที่เหมาะสมก็คือ 11 เท่านะครับ ก็ ราคาที่เหมาะสมก็คือ 162 บาทนะครับ ส่วนราคาปัจจุบันตอนนี้ก็คือ 89 บาทนะครับผม ก็ PE อยู่ประมาณ 6 เท่า ก็ถือว่าถูกมากนะครับในการเก็บระยะยาว ก็สามารถซื้อได้นะครับ ต่อมาครับก็คือ KKP นะครับ PE อยู่ที่ 10 เท่านะครับ ก็คือ PE ที่เหมาะสม ในราคาที่ 76 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 41 บาท 50 นะครับ ปัจจุบัน ก็อยู่ประมาณ 5 เท่านะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับผม ราคาที่ถูกเลยนะครับ ต่อมาครับผมก็คือ หุ้น KTB นะครับ PE ที่เหมาะสมก็คือ 9 เท่านะครับ ในราคาที่ 18 บาท 63 สตางค์ ตอนนี้ราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ 10 บาท 40 สตางค์นะครับ ก็อยู่ประมาณ PE 5 เท่านะครับ ก็ยังถูกอยู่นะครับผม สามารถซื้อไว้ในการเก็บระยะยาวได้เลยนะครับ หุ้นต่อไปครับก็คือหุ้น SCB นะครับ PE ที่เหมาะสมก็คือ 11 เท่านะครับ ราคาที่เหมาะสมก็คือ 130 บาทนะครับ ส่วนราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ 71 บาท 50 สตางค์นะครับ อยู่ที่ประมาณ PE 6 เท่านะครับผม ก็ราคาก็ เหลือส่วนเผื่อความปลอดภัยไว้เยอะนะครับ ก็สามารถซื้อ กันเก็บในระยะยาวได้เลยครับผม เรามาดูหุ้นต่อไปกันเลยนะครับ ก็คือ TCAP นะครับ PE เหมาะสมก็คือ 7 เท่านะครับ ราคาที่เหมาะสมก็คือ 84 บาทนะครับ ส่วน TCAP ตอนนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 36 บาทนะครับ PE ประมาณ 3 เท่านะครับ ถือว่าถูกมากนะครับในการเก็บระยะยาว ก็เพื่อนๆคนไหนยังไม่มีก็สามารถซื้อเก็บไว้ได้นะครับ ต่อไปครับหุ้นต่อไป ก็คือหุ้นทิสโก้นะครับ PE เหมาะสมอยู่ที่ 9 เท่านะครับ ส่วนราคาเหมาะสม อยู่ที่ 82 บาทนะครับ ตอนนี้ทิสโก้ก็อยู่ที่ราคา 69 บาทนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ PE 7 เท่านะครับผม ก็สามารถซื้อได้นะครับ ในการเก็บระยะยาวนะครับผม ย้ำนะครับว่าต้องเก็บระยะยาวนะครับ ต่อมาหุ้นสุดท้ายครับของเราวันนี้ก็คือ TMB นะครับผม PE เหมาะสมอยู่ที่ 11 เท่านะครับ ก็คือราคา 1 บาท 36 ตังค์นะครับ ส่วนราคาตอนนี้ก็คือ 1 บาท .05 นะครับ ก็ อยู่ที่ PE ประมาณ 9 เท่านะครับ ก็สามารถซื้อเก็บได้นะครับผม สังเกตนะครับ ใน ช่วงโควิดนี้ หุ้น กลุ่มธนาคาร สามารถเก็บ ในระยะยาวได้ทุกตัวเลยนะครับ เพราะว่ามีการย่อลงมาเยอะมากนะครับ ในกลุ่มหุ้นธนาคาร เพื่อนๆคนไหนยังไม่มีก็สามารถ ซื้อเก็บไว้ได้นะครับผม จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ เข้าดูราคาที่เหมาะสม ในการซื้อหุ้นนะครับของกลุ่มแบงก์ ย้ำนะครับผม ในการเข้าซื้อนะครับ ต้อง ซื้อในการเก็บในระยะยาวนะครับ เน้นนะครับว่าต้องเป็นระยะยาวเท่านั้นนะครับ เพราะว่า ในสถานการณ์แบบนี้ การซื้อกลุ่มแบงค์นะครับ ต้องใช้เวลานานนะครับ ถึงจะมีการ ปรับตัวหรือกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ในธุรกิจนี้นะครับผม เพื่อนๆก็ ศึกษาให้ดีด้วยนะครับ ในการเข้าซื้อหุ้น ในช่วงนี้นะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่สนใจในการเข้าซื้อหุ้นนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่อง PC Channel กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยาก ดูราคาเหมาะสมของหุ้นกลุ่มไหนก็ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ